การบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ BCM หลักการและเหตุผลในการจัดทำแผน BCM เพื่อการผลิตและการส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดชะงักแม้ในสภาวะวิกฤต วัตถุประสงค์ การบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ BCM หนึ่ง เตรียมความพร้อมเพื่อรับมือสถานการณ์ที่มีผลกระทบต่อธุรกิจ สอง พัฒนาระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจเพื่อความพึงพอใจของลูกค้า สาม ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด สี่ ส่งเสริมและปฏิบัติตามระบบบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ ผู้บริหารและพนักงานทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามแผน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ อุบัติการณ์หมายถึง สถานการณ์ที่สามารถนำไปสู่การหยุดชะงัก ความสูญเสีย ภาวะฉุกเฉิน หรือสภาวะวิกฤต ทั้งจากธรรมชาติและจากมนุษย์ มีทั้งหมด ห้า แผนจากทั้งหมด สิบเอ็ด อุบัติการณ์ หนึ่ง โรคระบาดร้ายแรง สอง สถานการณ์ภัยแล้ง สาม ไฟไหม้อาคารโรงงาน สี่ น้ำท่วมถนนในบริษัทเกินกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร ห้า พนักงานประท้วงหยุดงานและไม่ทำงานล่วงเวลา ระบบการอนุรักษ์พลังงาน Energy Saving หลักการและเหตุผลในการจัดทำระบบการอนุรักษ์พลังงาน Energy Saving เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า บริษัทจึงจัดทำนโยบายอนุรักษ์พลังงาน เพื่อให้พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมกับการอนุรักษ์พลังงานดังนี้ วัตถุประสงค์และเป้าหมายการอนุรักษ์พลังงาน Energy Saving หนึ่ง มาตรการประหยัดการใช้ไฟฟ้า สอง ลดสัดส่วนการใช้พลังงานต่อยอดการผลิต สาม ลดสัดส่วนการใช้พลังงานต่อพื้นที่คลังสินค้า สี่ ลดสัดส่วนการใช้พลังงานต่อพื้นที่สำนักงาน และนี่คือกิจกรรมประหยัดพลังงานที่บริษัทได้ดำเนินการ หนึ่ง กิจกรรมโคมไฟโซลาร์เซลล์ สอง กิจกรรมติดตั้งแอร์เจ็ต สาม ส่งเสริมกิจกรรมปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้งาน สี่ เปลี่ยนแอร์ ห้า เปลี่ยนหลอดไฟเป็นแบบประหยัดพลังงาน หก ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ไฟส่องสว่างในห้องน้ำ